หลังจากที่คุณหมอธีรวัฒน์เหมจุฑานะครับได้มีการโพสต์เฟซบุ๊กเปิดเผยข้อมูล พบแท่งย้วยสีขาวในร่างกายของคนฉีดวัคซีน mRNA ในสหรัฐนะแล้วก็เป็นข่าวฮือฮาอันนี้แบนเนอร์ข่าวของ Thailand Vision ฮะแล้วก็สื่อออนไลน์รวมถึงสื่อ ที่นำเสนอเรื่องเกี่ยวกับวัคซีนก็รายงานกันออกไป เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีขบวนการในการปั่นกระแสวัคซีนเทพ
ค่ะ
นะ แล้วพอวัคซีนเทพหรือ mRNA เนี่ยถูกตรวจสอบแล้วก็ถูกแฉก็เลยต้องมีการเปิดเผยข้อมูลกัน
อืม
ปรากฏว่าวันนี้ฮะสถาบันวัคซีนแห่งชาติได้มีการออกเอกสารชี้แจงข้อเท็จจริง ว่าลิ้มเลือดสีขาวนะที่ถูกเผยแพร่ออกไปเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการฉีดวัคซีน แต่เป็นตะกอนโปรตีน หลังการเสียชีวิตเนี่ยมีแบบนี้เป็นปกตินะแล้วก็มีภาพประกอบด้วยนะฮะ
อืม
เห็นไหมอันนี้คือข้อมูลที่ สถาบันวัคซีนแห่งชาติเนี่ยออกเป็นเอกสารข่าวชี้แจง
ค่ะ
นะ ลิ้มเลือดสีขาว และวัคซีนโควิด -19 ชนิด mRNA นะคือยืนยันว่ามันไม่ได้เกิดจากการฉีดวัคซีนฮะ แล้วสถาบันวัคซีนแห่งชาติก็ให้ข้อมูลว่าปัจจุบันนี้มีการฉีดวัคซีนโควิด -19 แล้วกว่า 13,000 ล้านโดส มีการติดตามและเฝ้าระวังอาการไม่พึงประสงค์อย่างเป็นระบบในแต่ละประเทศนะและปัจจุบันนี้ หน่วยงานด้านสาธารณสุขทั่วโลกยังคงแนะนำให้ประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยง ฉีดวัคซีนโควิด -19 เข็มกระตุ้นปีละ1ครั้ง เพื่อลดความเสี่ยงจากการป่วยรุนแรงหรือเสียชีวิตฮะ อันนี้คือข้อมูลยืนยันจากทางสถาบันวัคซีนแห่งชาตินะ แต่ว่าคุณหมอธีรวัฒน์เหมจุฑาล่าสุดก็ได้มีการโพสต์
ค่ะ
คือยืนยันว่าข้อมูลที่นำเสนอเนี่ยเป็นแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ คนที่โพสต์มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่น่าเชื่อถือแต่หลังจากนี้จะไม่พูดเรื่องนี้แล้ว
ค่ะ
แต่ยังจะติดตามเรื่องผลกระทบต่อเพราะเรื่องนี้ถูกเอาไปเป็นประเด็นการเมืองด้วย อันนั้นคือหมอธีรวัฒน์เหมจุฑาโพสต์วันนี้ฮะหลังจากที่มีคำชี้แจงออกมานะอันนี้ก็คือเรื่องวัคซีนเพราะฉะนั้นเชื่อหมอนั่นแหละ นะเชื่อหมอก็คือวัคซีนที่ผ่านมาตรฐานเนี่ย เมื่อพิจารณาแล้วมันคุ้มนะก็ไปฉีด
อืม
แต่ไอ้กลุ่มที่มันปั่น วัคซีนเทพต้องเอา mRNA เท่านั้นไม่เอาวัคซีนเชื้อตายทั้งที่วัคซีนเชื้อตายเนี่ยเคยใช้มาแล้วหลายโรคนะ
ค่ะ
ไอ้กลุ่มนั้นต่างหากที่ปัจจุบันเนี่ยกลับมาดิสเครดิตคุณหมอธีรวัฒน์ และสมัยโน้นเนี่ยเอาความเห็นของคุณหมอธีรวัฒน์นี่แหละมาปั่น คุณหมอธีรวัฒน์ยังยอมรับเลยว่าสมัยก่อนก็
อืม
pro เรื่องวัคซีน
อา
แต่ตอนนี้ไม่ใช่ไม่ pro วัคซีนนะแต่พยายามที่จะดูผลกระทบตามความเป็นจริง
ค่ะ
อันนั้นคุณหมอธีรวัฒน์เหมจุฑา นี่อันนี้เรื่องวัคซีนนะฮะ